สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Classic ที่ GGT จะเปิดเองครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่จะได้เป็นตัวเลือกให้คนที่เล่นเซิร์ฟเถื่อนหันมาเล่นเซิร์ฟแท้นะครับ ก็คือตอนเนี้ยเขาจะมีการเปิดเซิร์ฟ Classic แท้แล้วนะ คนเล่นเถื่อนก็ มาเล่นเซิร์ฟแท้กันเพื่อเป็นการสนับสนุนของแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วง หลังๆที่ผ่านมาคือถ้าใคร ไถ Facebook บ่อยๆ จะเห็นพวกโฆษณา ad เซิร์ฟเถื่อนเยอะมากเลยนะครับ GGT ก็คงเห็นแล้วแหละว่า มันไปได้ดีนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Classic ซึ่งมันเป็นเซิร์ฟที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่ง ความชอบเซิร์ฟ Classic กับคลาสสามแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า บางคนเขาก็ชอบ Classic จริงๆก็มี บางคนเขาก็ชอบ Classic เพราะว่าเอาไว้หาผลประโยชน์ก็มีนะครับ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟ Classic นะครับ จากที่ผมฟัง จากคนที่เล่นเถื่อนแล้ว เอ้ย เซิร์ฟแท้จะเปิด Classic แล้วเขาก็ถามกันมาเยอะนะครับ ผมก็บอกใช่จะเปิดภายในปีนี้แหละ ไตรมาสที่สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องรอดูนะครับว่า GGT จะเปิดเซิร์ฟ Classic มาในรูปแบบไหนนะครับ ก็ต้อง ดูกันนะครับ ไว้เปิดจริงเมื่อไหร่ ได้ลอง closed beta เมื่อไหร่ก็จะมา ทำคลิปอธิบายอีกทีนึงครับ ตอนนี้ก็ได้แต่เดาล้วนๆนะครับ ก็คือไม่มีข้อมูลเลย แต่ถ้าให้เดานะครับ ก็เขาอาจจะทำแบบ อี เอ็กซ์ อี ก็ได้เป็นแบบ patch รี renew แต่โมเอาตัดพวก ไอ้ free cash level ห่างออกนะครับ แต่อาจจะไม่ทำแบบหลอดบวมนะครับ แต่อาจจะทำแบบตายแล้วเสีย อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพวกคอนเทนต์ Exclusive หรือของสวมใส่ ที่ไม่มีในเซิร์ฟคลาสสามนะครับ อย่างปาก ซี ดี อะไรพวกเนี้ย หรือพวกของ โอ ซี พี นะครับ เอาไว้ทำให้ คลาสสองมันเก่งขึ้นนะครับ หรือเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบ Classic แต่แบบ skill ปรับเป็นแบบ rebalance เลย อย่างพวก skill คลาสสองที่ skill โบมันจะโบได้หลายฮิตอะถ้าใส่พวกดาบสองมืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเดานะครับ เขาอาจจะทำเป็นอย่างนั้นจะได้แบบว่า ไม่ซ้ำกับคลาสสามนะครับ เพราะว่าคลาสสามตอนนี้ไอ้ skill คลาสสองอะมันยังไม่ได้มีการปรับอะไรมากไง แล้วก็ของสวมใส่เฉพาะ เซิร์ฟ Classic นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ยังไงก็แนะนำ รอให้มัน closed beta ก่อนให้มันมีแบบข้อมูลครบๆกัน จะได้พูดได้เต็มปากนะครับ อันนี้ก็ได้แต่วิเคราะห์นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ Classic หรือเล่นเซิร์ฟเถื่อนอยู่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะได้ ย้ายมาเซิร์ฟจริงนะครับ เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้สนับสนุนเซิร์ฟแท้แล้ว แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบให้เปิด Classic เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจเขานะเขากลัว แบบว่าเซิร์ฟคลาสสามเอ้ยจะมี ปล่อยร้างแบบแอสการ์ดหรือเปล่า ซึ่งความคิดผมนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น GGT เปิดเอง เพราะว่าในส่วนของแอสการ์ดเองครับ เท่าที่ผมทราบมานะครับ เพราะโดน G Gravity ดองไม่ให้อัพ patch นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเซิร์ฟ อี อี ด้วยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเขาก็จริงๆก็อยากทำแหละ แต่ทำไม่ได้ ส่วนความสนุกของเซิร์ฟ Classic นะครับ ก็ถ้าคนที่เคยสัมผัสมาแล้วก็จะเข้าใจนะครับ แต่ จริงๆแล้วความสนุกอ่ะอาจจะเป็นเพราะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ ซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่า เซิร์ฟ Classic ของ Gravity นี้จะ แปลกใหม่แค่ไหนนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่า Gravity เขาทำอะไรได้อิสระอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีดันส่วนตัวแบบแปลกๆที่คลาสสามไม่มีนะครับ หรือมอนแปลกๆที่คลาสสามไม่มีหรือของสวมใส่ คอร์สชาโดอะไรพวกเนี้ยก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ พูดแบบไม่มีสคริปต์ก็ได้นานเท่านี้แหละ คือยังไงดีล่ะ ผมไม่ค่อยชอบเขียนสคริปต์แล้วพูดมันดูแบบ ยังไงดีล่ะ เออเอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือไลน์หน้านะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่ชมนะครับ ขอบคุณครับ